กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมอำนาจวิลาวัลย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดปราจีนบุรีผมขออภิปรายรายงานพิจารณาเรื่อง การ ท่องเที่ยว ของ ของสภาผู้แทนราษฎรนะครับอยากเสนอแนะนะครับอยากเสนอแนะเรื่องเกี่ยวกับการอนุรักษ์การท่องเที่ยวในเชิงเชิงอนุรักษ์อย่างเช่นประเพณี ต่างๆประเภทประเพณีแห่พระทางน้ำประเพณีแข่งเรือ ประเพณีบุญบั้งไฟพวกนี้การจุดบั้งไฟพวกนี้นะครับอยากให้ ทาง รัฐบาล เข้าไปช่วยดูแลสนับสนุนเรื่องงบประมาณให้กับ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะว่าในการจัด ประเพณีแต่ละครั้งเนี่ยช่วงนี้มัน จะดึงคนมาท่องเที่ยวในคนในจังหวัด ใกล้เคียงและคนในจังหวัดของ เจ้าของงานเองด้วยเข้ามาท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่าการจัดงานต่างๆเหล่านี้ มันขาดงบประมาณที่ลงไปสนับสนุนแล้วก็ มีระเบียบ ที่จะต้องให้ไปขอมากมายอย่างเช่นการแข่งเรือเนี่ยสมัยเนี้ย จะจัดการแข่งเรือเนี่ย สมัยก่อนเราขอแค่อำเภอแต่ตอนเนี้ยจะต้องขออำเภอแล้วต้องไปขอเจ้าท่าด้วยนะครับในการจัดการ การแข่งเรือเนี่ยก็เป็นการที่การที่ยุ่งยากบางครั้งเอกชน อยากจะจัดเพื่อสนับสนุน งานมีงานวัด งานประเพณีของวัดงานประจำปี อยากจะจัดแข่งเรือเพื่อช่วยทางวัดให้ได้มีคนมาท่องเที่ยวมีคนมาทำบุญแต่ก็ติดปัญหาว่า จะจัดแข่งเรือให้กับวัดเนี่ยก็ต้องไปขอ กรมเจ้าท่าซึ่งกรมเจ้าท่าก็มีไม่ทุกจังหวัดจะมีในเฉพาะบางจังหวัดก็การเดินทางไป ที่จะไปขอนี่ก็ยุ่งยากนะครับจึงอยากให้ ทางการท่องเที่ยวได้ช่วยดูแลแล้วก็ช่วยจัดระเบียบว่าเราจะจัดงานต่างๆประเพณีต่างๆเนี้ยให้มันสะดวกสบายยิ่งขึ้นง่ายง่ายยิ่งขึ้นไม่ต้องซับซ้อนอย่างเป็น ประเพณีบุญบั้งไฟอย่างเงี้ยครับการจุดบั้งไฟเนี่ย ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับจะมีการ งานบุญบั้งไฟปีละหนึ่งครั้ง สมัยก่อนตอนผมเด็กๆเนี่ยผมจำได้ว่าประเพณีเนี่ยเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่มากมีคนไปเที่ยวนับหมื่นนับแสนคนนะครับในจังหวัดแต่ว่านับวันนะครับ เนื่องจาก ระเบียบข้อบังคับที่มันยุ่งยากมากมายนะครับแล้วก็ การจุด บุญบั้งไฟเนี่ยก็ทำให้การจุดบั้งไฟเนี่ยคนก็เริ่ม เริ่มคนที่จะมา ลงทุนในการจัดงานคนที่จะเอาบั้งไฟมาจุดเนี่ยก็เริ่มลดน้อยถอยลงไปเพราะว่า ติดกับระเบียบข้อบังคับที่จะต้องไปขออนุญาตตรงนู้นตรงนี้นะครับ หลายขั้นตอนนะครับ ก็เลยทำให้คนที่จัดงานก็รู้สึกว่ามันไม่สบายก็ท้อนะครับ ไม่อยากไม่อยากจะลงทุนก็ทำให้ประเพณีจากคนเป็นหมื่นเนี่ยตอนนี้ลดเหลือ คนหลักพันหรือหลักร้อยเองนะครับก็เลยอยากให้ ทาง ท่องเที่ยวนะครับ ได้ลงไปดูแลแล้วก็จัดสรรงบประมาณลงไปช่วย ท้องถิ่นแล้วก็ช่วยดูแลในเรื่องของการจัดงานให้มัน ระเบียบให้มันง่าย ขั้นตอนที่มันง่ายลงนะครับง่ายขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ ถ้าเป็นเหมือนสมัยก่อนเนี่ย ผมไปเดินเนี่ยโหแล้วแบบคนผู้คนนี่มากมายจริงๆนะครับ สร้างเงินสร้างเป็นเงินให้กับจังหวัด ปีละหลายๆ หลายๆล้านบาทนะครับในการท่องเที่ยวแต่ว่าตอนนี้ รู้สึกว่าประเพณีบุญบั้งไฟที่เราเคยเคยยิ่งใหญ่ในจังหวัดปราจีนบุรีนับวันก็เริ่ม ลดน้อยถอยลงประเพประเพณีแห่พระทางน้ำนะครับที่ วัดที่อยู่ริมน้ำในจังหวัดปราจีนบุรีก็จะมีประเพณีแห่พระทางน้ำเนี่ย เป็นประเพณีที่สวยงามนะครับ ประเพณีนี้มัน ผมตอนนี้ผมมีภาพ ประเพณีแต่ผมเอามาไม่ทันเพราะว่าไม่นึกว่า กรรมาธิการจะได้เข้าในวันนี้นะครับคาดไม่ถึงก็เลยไม่ได้เอาเอาภาพมานำเสนอกับทางสภานะครับแต่ว่าเป็นประเพณีที่สวยงามแล้วก็ ไปเป็นประเพณีที่น่าอนุรักษ์อย่างมากนะครับจึงอยากให้ประเพณีนี้อยู่คู่กับ จังหวัดปราจีนบุรีต่อไปจึงอยากให้ทาง ท่องเที่ยวนะครับ ได้ลงไปดูแลช่วย จัดสรรงบประมาณช่วย ลงไปอำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็ช่วยรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับในการสื่อต่างๆของท่องเที่ยวเนี่ยเพื่อให้คนมาได้ได้มาท่องเที่ยวกันเยอะๆครับต้องขอกราบขอบคุณมากครับผม
ครับ อีกท่านนะครับคำทองเทวคำ